หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินแค่ตู้น้ำหยอดเหรียญ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ แต่ใครจะไปรู้ว่าคำว่าหยอดเหรียญนั้นจะเอาไปใช้กับเฉาก๊วยได้ รายการมหัศจรรย์อาชีพ ตอนเฉาก๊วยหยอดเหรียญ เฉาก๊วยหยอดเหรียญของคุณลุงสวรรค์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งหลังจากปลดเกษียณ คุณลุงก็ได้ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายเฉาก๊วย โดยดำเนินกิจการมามากกว่า สี่ ปีแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมจากอดีตข้าราชการที่มีเงินบำนาญจึงต้องมาทำงานหารายได้เพิ่ม
มันน่าจะเป็นความเหมาะสมของคนแก่ที่เกษียณอายุแล้วอะฮะมันง่ายและสะดวกไม่ไม่ลำบากเกิน ลุงภูมิใจที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างจิตสำนึกของคนทั่วๆไป มีความสุขรวยแล้วรวยรวยความสุขนะ ไม่ได้รวยเงิน
การทำงานคือความสุขที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้กับคุณลุง โดยในทุกๆวัน คุณลุงสวรรค์จะตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมของออกไปขาย
อ่าอาจารย์ครับ
ยกแล้วก็มาใส่ถัง ใส่ลูกนาวลูกนาว
คุณลุงจะตัดใบเตยที่ปลูกไว้ข้างบ้าน เพื่อจะนำไปต้มเป็นน้ำเฉาก๊วย เฉาก๊วยหรือขนมที่มีสีดำคล้ายๆวุ้น รับประทานคู่กับน้ำเชื่อมผสมน้ำแข็ง ที่จะให้รสชาติหวานเย็นชื่นใจ เฉาก๊วยมาจากประเทศจีน มีความหมายเป็นภาษาไทยว่า ขนมที่ทำมาจากหญ้า โดยคนจีนเชื่อว่าเฉาก๊วยมีสรรพคุณแก้ร้อนใน ไข้หวัด ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ตับอักเสบ และแก้ไข้อักเสบได้ จากนั้นคุณลุงจะทำการหั่นและบรรจุเฉาก๊วยที่ได้เตรียมไว้ และเพื่อให้ได้รสชาติที่ดี เฉาก๊วยที่บรรจุเสร็จแล้วนั้น ต้องแช่ทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งวัน จึงจะนำออกไปขายได้ พอถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา คุณลุงสวรรค์ก็จะเริ่มขับรถเฉาก๊วยคู่ใจ ตระเวนขายรอบชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวร ลูกค้าของคุณลุงสวรรค์มีทุกเพศทุกวัย และมีลูกค้าที่ซื้อกินเป็นประจำ ซึ่งคุณลุงสวรรค์เรียกว่าแฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้ครับ
ด้วยความอัธยาศัยดีและเป็นกันเองของลุงสวรรค์ จึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาลูกค้าที่แวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสาย
ไปไปเขา
เมื่อถึงตอนเย็นคุณลุงสวรรค์ก็จะเดินทางกลับมาที่บ้านเพื่อพักผ่อน ซึ่งนั่นหมายความว่าภารกิจของคุณลุงในวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว แต่เฉาก๊วยหยอดเหรียญของคุณลุงยังคงทำงานต่อไป คุณลุงสวรรค์จอดรถเฉาก๊วยไว้หน้าบ้าน หลังจากกลับมาจากการตระเวนขายเฉาก๊วย เพื่อให้ลูกค้าที่อยากกินเฉาก๊วยนั้นได้กิน ดังสโลแกนที่ลุงสวรรค์ว่าไว้คือ อยากกินเมื่อไหร่ต้องได้กิน หรือจะเรียกได้ว่าขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ภาพที่หลายๆคนนึกถึงคำว่าเฉาก๊วยหยอดเหรียญ คงเป็นภาพที่เมื่อหยอดเหรียญลงไปแล้วจะมีเฉาก๊วยไหลออกมา แต่ไม่ใช่กับของลุงสวรรค์ เพราะเฉาก๊วยของคุณลุงสวรรค์เป็นเฉาก๊วยที่เมื่อหยอดเหรียญลงไปแล้ว ต้องตักน้ำแข็งและใส่เฉาก๊วยเอง หรือเรียกได้ว่าบริการตัวเองนั่นเองครับ
เกือบทุกวันครับ เฉาก๊วยครับ อร่อยดีครับ ก็พรุ่งนี้ค่อยเอามาจ่ายครับ
รถเฉาก๊วยหยอดเหรียญของคุณลุงสวรรค์คันนี้เต็มไปด้วยคติข้อคิดสอนใจหลายอย่างที่คุณลุงสวรรค์ใช้เป็นหลักในการดำรงชีวิต เฉาก๊วยหยอดเหรียญของคุณลุงสวรรค์เป็นที่รู้จักของลูกค้าในชุมชนละแวกนี้ เพราะความแปลกใหม่ในไอเดียและมีเอกลักษณ์ที่สร้างสรรค์ของคำว่าเฉาก๊วยหยอดเหรียญ นอกจากความสุขที่คุณลุงสวรรค์ได้รับจากการขายเฉาก๊วยแล้วนั้น ยังทำให้คุณลุงสวรรค์สามารถส่งลูกสาวทั้งสามคนเรียนจบปริญญาตรี แถมยังออกรถใหม่ด้วยเงินจากการขายเฉาก๊วยเพียงเวลาสองปี โดยไม่ใช้เงินบำนาญเลยแม้แต่น้อย พี่เปิ้ลลูกสาวของคุณลุงสวรรค์เล่าว่า คุณลุงสวรรค์เป็นคนขยัน มานะอดทน และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก
ตั้งแต่โตมาก็เห็นพ่อทำงานตลอดค่ะ ไม่ยอมให้ตัวเองอยู่นิ่ง ว่างแล้วก็หางานทำเหมือนเด็กซนทำงานทุกอย่างใช้เวลาทุกทุกนาทีให้มีค่าค่ะ คือพ่อเขาเป็นคนชอบมีมนุษยสัมพันธ์เนาะแกจะคุยเก่ง คุยกับคนนู้นคนนี้มีแกจะมีความสุข โอกาสได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนเครียดแกก็คุยให้เขาหายเครียดได้เราก็มีความสุขเนาะเป็นให้ให้ด้วยคำพูดอย่างเงี้ยค่ะแกมีความสุขกับงาน ทุกงานที่แกทำแกจะมีความสุขบ้างเนาะบางครั้งไปเจอเพื่อนร่วมงานเก่าพ่อหลบ พ่อพ่อกลัวเขาจะไม่ทักพ่ออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีแบบเราไปทักเขาแล้วคือ เราเป็นคนขายเฉาก๊วยนะคะอาจจะไม่ทักเราอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็โทรไปถามเราก็ให้ความ ให้กำลังใจเขาเนาะบอกว่าเรา ไม่ต้องอายหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายทุกวันนี้ก็ถามตลอดนะเหนื่อยไหมเขาก็บอกว่าเหนื่อย แต่ก็เหนื่อยก็พอแต่ก็ไม่ได้เอาลูกค้าพ่อรออายไหมที่พ่อมาขายเนี่ยคือเราก็ไม่ไม่ได้อายเนาะเพราะว่าก็ดีแก ถ้าแกอยู่บ้านเฉยๆแกอาจจะไม่ใช่แบบนี้แกอาจจะไม่ได้มีสุขภาพจิตแบบนี้ แก อารมณ์ดีตลอดเนาะ จริงๆแล้วไม่เหมือนพ่อแล้วเหมือนพี่ชายเนาะพ่อเป็นแบบอย่างให้ที่ดีมาก เรื่องความอดทน
สำหรับแนวคิดของคุณลุงสวรรค์ที่นำมาจากแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ซึ่งเขาถือว่าชีวิตตอนนี้ของเขาสมบูรณ์แล้ว เพราะเขาได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ แม้ไม่ได้มีมากมายเหมือนกับใครๆ แต่ที่สำคัญคือคุณลุงสวรรค์ได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรักด้วยตัวเอง และได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ เพียงแค่นี้ก็เป็นความสุขที่คุณลุงสวรรค์และใครหลายๆคนได้เพียรพยายามหามาตลอดทั้งชีวิต
มีกินมีใช้ พอหาได้พอดีชีวิตพอเพียง ปัญหามีคู่กับคนทั่วๆไปคู่กับสังคมทั่วๆไปแต่ว่าเราจะเอาปัญหาเราจะสร้างปัญหาหรือจะแก้ปัญหา
และนี่ก็เป็นเรื่องราวเส้นทางการประกอบอาชีพขายเฉาก๊วยหยอดเหรียญของคุณลุงสวรรค์ที่ไม่ยอมหยุดนิ่ง และประกอบอาชีพด้วยใจรักและสุจริต ซึ่งรายการมหัศจรรย์อาชีพได้นำมาฝากพร้อมข้อคิดเตือนใจ ที่ให้ทุกคนได้นำไปคิดเตือนสติกับตัวเองว่า ในวันนี้คุณได้พบกับความสุขที่คุณมองหาแล้วหรือยัง
พอเพียง คำคำนี้ไม่ใช่คำใหม่อีกต่อไป เพียงแต่ว่าเราเข้าใจความหมายที่ถูกต้องของคำคำนี้จริงหรือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีกระแสพระราชดำรัสไว้ว่า คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข